การทดลอง หนึ่งจุดสาม เราจะมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการสร้างตัวแปรชื่อ name อาจารย์จะ assign ชื่อใส่เข้าไป หลังจากนั้นอาจารย์จะเอาชื่อของเราเนี่ยครับ ไปต่อกับตัวอักษรที่เป็นข้อความ จากเดิมในการทดลองแรกเราเป็นตัวของ f string เนาะแล้วใส่ค่าตัวแปรเป็นปีกกาเปิดปีกกาปิด อีกวิธีการหนึ่งก็นิยมใช้แบบง่ายสุด เอาตัวแปรมาเชื่อมกัน โอเค อาจารย์เขียน coding ครับ step ที่หนึ่งอาจารย์สร้างตัวแปร name เท่ากับถ้าเราจะเก็บข้อมูล Data เป็นข้อความ เราใช้เป็น double quote นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเราได้เลย อาจารย์ใส่ชื่อได้เลยเนาะ โอเค พอเราใส่ชื่อเราเสร็จเข้าไปชื่อเนี้ยจะเก็บอยู่ในตัวแปรชื่อ name นะครับ สิ่งที่เราทำเหมือนเดิม อาจารย์ print แสดงผลค่า Data ซึ่งเราก็จะพิมพ์ก่อนนะว่า hello แล้วก็บอก my name is นะครับปึ๊บใส่ชื่อของเรา วิธีการใส่ชื่อของเราอีกวิธีการหนึ่งก็คือ ถ้าเราต้องการเอาตัวแปรมาต่อเชื่อมกับข้อความ เราจะเชื่อมโดยใช้เครื่องหมายบวกครับโอเคเนาะบวกคือการเชื่อมประโยคระหว่างประโยคกับตัวแปร และอาจารย์ใส่ name เข้าไป name เป็น string อยู่แล้วเนาะเป็นข้อความนั้นบวกตรงๆได้เลย และอาจารย์ก็บวกเสร็จอาจารย์ใส่ตัวจุด full stop เข้าไปด้วย โอเคเนาะเสร็จปุ๊บอาจารย์ลอง test โดยการทำการกด print ครับ อาจารย์กด run ปั๊บผลลัพธ์เราสังเกตดูข้อนี้ครับ เขาจะขึ้นว่า hello my name is แล้วก็ชื่อของเราเข้าไป เราสังเกตว่าตัวแปร name นะครับ เป็นตัวแปรเนาะเก็บค่าข้อมูลที่เป็น string อยู่ ดังนั้นเราต้องการเอาข้อความบวกกับตัวแปรจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก และอาจารย์อยากได้จุด full stop ปิดท้ายเห็นไหมจุด full stop ปิดท้าย อาจารย์ก็ต้องบวกต่อและเชื่อมด้วยกับตัวข้อความเรากำหนดไว้ก็คือจุด full stop ได้เนาะอันนี้เราสามารถสร้างรูปประโยคให้คอมพิวเตอร์ครับ สามารถ run ตามที่เรากำหนดได้แล้วนะครับ